ผู้ชมทุกคนทุกท่านครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ วัดเจดีย์ไอ้ไข่นะครับ วัดเจดีย์ไอ้ไข่นครศรีธรรมราชนี่ก็มา ชมบรรยากาศภายในนะครับวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ ผู้คนก็ ยังเยอะเหมือนเดิมนะครับ มาดูบรรยากาศนะฮะ เมื่อกี้เรามาก็ได้ที่ เติมน้ำมันตะเกียงเป็นที่เรียบร้อยนะจุด มาถึงก็ บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับ โพเงินโพทองนะครับจุดที่หนึ่ง เสร็จแล้วจุด โพเงินโพทอง ร่วมบุญโพเงินโพทอง ได้ดอกไม้ธูปเทียนมาแล้วก็นี่นะครับ
คนที่มีประทัดมีของเส้นไหว้อยู่ในมือนะคะจะไม่รับธูปรับดอกไม้ไปก่อนนะเดี๋ยวเดินไปทางศาลาด้านซ้ายมือก่อนนะคะไปจัดของวางของที่โต๊ะวางของเส้นไหว้เรียบร้อยแล้วก็ลงมารับธูปจุดธูปไหว้ด้านหน้าตาไข่นะคะ
จุดนี้ ดอกไม้ธูปเทียนเสร็จแล้ว เสร็จแล้วได้ดอกไม้ธูปเทียนมาก็ตรงนี้ก็จนจุดอธิษฐาน
ส่วนคนไหนนะคะที่ไม่มีประทัดมีของเส้นไหว้เดี๋ยวเรารับธูปรับดอกไม้ตรงนี้ได้เลยนะคะไหว้ขอพรดอกไม้หนึ่งช่อธูป 3 ดอกแผ่นทอง1ชุดใบโพเงิน1ใบใบโพทอง1ใบส่วนคนไหนที่มาแก้บนนะคะหยิบไปแค่ธูปอย่างเดียว1ดอกได้เลยแก้บนเราจะไม่ใช้ดอกไม้แล้วก็แผ่นทองนะคะ
ไหว้ขอพรครับเนี่ย อิติอิติกุมะไข่เจดีจับมหาเทโลลาภะลาภาพระวันตุเมแล้วก็อธิษฐานนะครับ อธิษฐานเสร็จแล้วก็วางดอกไม้ธูปเทียน ดอกไม้ธูปเทียนปิดทอง เสร็จแล้วเราก็มาปิดทองครับ วันนี้คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะ ตอนนี้เขาไม่ให้ขายประทัดภายในแล้ว ตอนนี้ก็มาปิดทองเมื่อกี้เราก็ปิดไปแล้วนะฮะแล้วก็ ปิดทองหลวงปู่
มาไหว้ขอพรนะคะรับดอกไม้หนึ่งช่อธูป3ดอกแผ่นทอง1ชุดพร้อมด้วยพวงเงินหนึ่งก้านป้ายอยู่แล้วนะคะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนถามเจ้าหน้าที่ได้นะคะแต่ว่าป้ายติดอยู่บนโต๊ะนะคะ
ปิดทองเรียบร้อยเสร็จแล้วก็ นะฮะใครมีประทัดจุดธูป อันนี้เราก็มาถึงที่จุดประทัด เขาแบ่งมาอีกโซนหนึ่งนะครับตรงนี้ ตรงที่จุดประทัด แก้บนจุดประทัดขอพรเจ้าหน้าที่รออยู่สถาน ที่จุดประทัด ตรงนี้นะฮะมันจะมีเจ้าหน้าที่พาพวก กล่าวนะครับ นะฮะ จุดประทัด โอ้โหเยอะ กองเป็นภูเขาเลยนะฮะ แก้บนได้ ทั้งที่ผูกผ้าแดง จุดผ้าแดงเรียบร้อย ก็ นี่เลยลอตเตอรี่
เดี๋ยวพาไปตอนเย็น ต้องไปทำธุระให้เสร็จก่อน
ชุด10 ใบ ชุด10 ใบนี่ฮะ ชมบรรยากาศรอบๆนะครับ เสร็จแล้วจุดธูปจุดพขอได้หวยได้เลขได้ตัวเลขก็ จองลอตเตอรี่ได้เลยครับ เสร็จแล้วก็ นักท่องเที่ยวก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะฮะ นักท่องเที่ยวเยอะเหมือนเดิม ฝั่งนี้ฝั่งแก้บน แก้บนกัน ไข่ ฝั่งนี้ขอพรเซียมซี มีตู้ ATM ตู้ ATM ด้วยนะครับ ตะเกียง
แต่เห็นพี่กดเครื่องคิดเลขพี่บอกว่าถ้าทุเรียนพี่เอานี่ไปจ่ายใช่ไหม200แล้วพี่ถามว่าค่าส่งมาเท่าไหร่300